ยกินข้าวกระป๋อกินข้าว
กินกินข้าวอีกอ๋อนุ่งแห้งข้าวอยู่นี่
กินข้าวก่อนจะเมียไร
กินข้าวก่อนจึงเมื่อใด ปอ ไปพี่น้องเนาะ อ่าเดินทางเดินทางออกเดินทางแต่เช้ามานี่ อ่าโต สิทันหรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เนาะ อ่ากำลังสิเมื่อ อ่า ปงศพพ่อบ่จันพี่น้องเอ้ย ก็ฮอดบ้านน้องเมฆเนาะโอ้ย แวะบ้านน้องเมฆก่อนจังเล็กจังน้อย เราเอาหมักสะบงหมักสะเบอไว้ถ่าอยู่ พี่น้องโอ้ยฟ้าวฟ้าวฟ้าว ไปไปไป อืม กาแฟเก็บเงินบ่ อืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะไป อ่ะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสบายดีตอน สวยๆเนาะก็นี่เฮากำลังเดินทาง พี่น้องเอ้ยก็เช้าเติบอยู่เด้ออ่า เจ็ดแปดโมงพี่น้องเอ้ยเฮากำลังสิเดินทางเมื่อส่งสการพ่อบ่จัน อ่าแต่ฮอดพุ่นบ่ฮู้สิจักโมง ปกติเนี่ยเพิ่นส่งสการเนี่ยมันบ่ายโมงหรือบ่ายสองโมง ก็ลองเบิ่งว่าสิทันหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้เวลาประมาณ สาม สี่ สี่ชั่วโมงขับรถ ถ้าบ่มีหยังติดขัดนะถ้าบ่มียางรถบ่แตกรถบ่เพบ่พัง อ่าก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ อ่าแต่ว่า เสียดสุยแฮง พี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาสิเมื่อแต่เมื่อคืนนี่ก็บ่ทันน่ะจักสิเฮ็ดจังได๋ อ่าไป ขนมให้หลานก่อน เออกาแฟเก็บมื้อนั้นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อ่าจ้ะ ไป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  จ้าเอ จ้าเอ เอาขนมนี่ เฮ้ย ไว้ มาไว้มาไว้มาไว้ เอ่อ อ่า ฮะ เงิน เอามาซื้อขนมน้องข่อยนี่มา เอา พ่อบ่เงินเจ้า
โอ้ยยุ่ง
อืม <laughs> สบายดีเนาะ อ่าก็หุ่นดีใช่ปะ ชอบจ้ะ หุ่นดีดีเนาะพี่น้องเลย อ้าจ้ะ บ่อยากแบ่งน้ำบ่เตียงนี่ว่าเนาะ ใช้น่ะ มาเอาพี่เอา มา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  มาไว้มาไว้ ไปเด้อเมื่อจะดินสวรรค์น้ำลุงไปบ่ ไปบ่
โอ้ยกินข้าวกระป๋อกินข้าว
กินกินข้าวอีกโอ้นุ่งแห้งเผาอยู่นี่
กินข้าวก่อนจะเมีย
กินข้าวก่อนจึงเมื่อใด บ่ โพดโพ จักอีก จักให้กินข้าวก่อนจึงเมื่อ
ได้ลูกกินข้าว
เฮ็ดจะได้ลุงเผานี่สบายดีแม่
เอาเพิ่นให้เพิ่นว่าเบิกเพิ่นว่าย่างบ่กินข้าวก่อนจากเมื่อเพิ่นว่าฝ้าวหยังเพิ่นว่า
บ่ เอออันนี้เอาขนมเนี่ย ให้กินข้าวกันบ่นี่ เออ โอ้ยลุงแห้งเผาไปให้กินข้าวอยู่ อืมหลานไปให้กินข้าวพี่น้องนี่เนาะ บ่มีหยังให้ลุงกินให้ลุงกินข้าว ฮะ
มีข้าวไข่
มีหยังมี มีหยัง
กินข้าวไข่อยู่จริง
กินข้าวกับไข่ เอ่อข้าวกับไข่บ่ให้ลุงกินนะมาเอากินนมเนี่ยเอา ไว้ไว้ไว้ โอ้ย เอานี่ขนมเนี่ยเอา มาไว้ อืม อืม มา มาไว้ เอ้ย เผาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตะกี้ทันเลยพอแล้ว โอ้ย หลานก็ให้กินข้าวบาดนะ เอา อืม อืม มามาลุงแก้ให้มา มาไว้ อืม นั่นนี่อ่ะ แก้เป็นบ่ อืมอืม อืม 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 มาพี่มา มาลุงแก้ให้มา มาเอาตัวนี้มันหมุนไปเลยฮะ เอ้ย นี่อ่ะอืม อืมกิน อืมอืม ฮ่าจ้าพี่น้องเอ้ย อืมอืมกินกินกินแซ่บบ่ อืม อืมท่านกินข้าวเช้าจังบ่จัก อืม เนาะสบายดีแล้วพอเด้อ สบายดี เอฟ ซี เนี่ย อ่าโต ฟ้าวอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ร้านให้กินข้าวก่อน บ่กินบ่ได้บ่ บ่กินบ่ได้บ่ครับฮะ
นี่แม่
อืมบ่กินบ่ได้บ่ครับ
ไปกิน
ลงฝ่า
ข้าว
อืม
ได้
บ่กินก็ได้บ่
กินก็ได้
ลุงเมื่อได้ก็ได้บ่
บ่บ่เมื่อ
บ่เมื่อยเมื่อบ่ได้
บ่ได้ แม่ว่าได้กินข้าวก่อนกันเนี่ย
โว้ กินข้าวก่อนจึงเมื่อ อืม
นี่นี่นี่จะดื้อ
ลอยดิพี่น้องเนาะ อืมเปิดไฟลุงนุ่มคือมืดแท้นี่
ใส่ไพ่
แต่ไฟดูมืดแท้ บ่เห็นหน้าดำคือหรืออยู่ อืม หลอดไฟเราไฟบ่แห้งพี่น้องเอ้ย ตัวตัวใหญ่ไฟบ่ถึง ไอ้อยากนอนตื่นแต่เช้า มาพี่มาพี่ฮะ ตื่นก็แต่ห้าโมงเช้าเพื่อนั่นเพื่อนี่อ้าโธ่ เสียดซุยจะกี่ท่านหรือบ่ละ
ขนาดนั่งดีที่โดด นี่นี่
นี่อันนึง
นั่งบ่ได้ดอกรุ่นนี้นะ มีอยากไป เจนนี่คือกันไปอย่างเดียว อืมบ่มีนั่ง บ่ จะบ่มีก้นบ่ ฮะ ได้แล้วฮะพอได้ ถ้าเปิดไว้สิกระโจรคือสิบ่กล้าลักล็อกมันนั่นกันเนาะ
ยัน โอ้ได้อีกผู้อยู่เพื่อนญาติ
อืม
เข้ามาให้มีตั้งโคก
<laughs>
อีกอ่ะ
เอาโอ้เขากับเขามาเลย พี่น้องเนาะ โอ้ย กินข้าวก่อนจังเมื่อหลานวะ บ่กินข้าวก็บ่ได้เนาะ เพื่อเมื่อฮอดพุ่นน่ะ อืม มาฉันหาโต๊ะมาตั้งมิ โต๊ะมาตั้ง มามามาพี่น้องให้กินข้าวมามา
ลุงชื่อขนม
มามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้ อ่า กินข้าวก่อนหลานกินข้าวก่อนจังเมื่อ มามามากินกินโลก
กินแล้วบ่เจ้า กินแล้วบ่เจ้าจะกินแล้วบ่
อืมได้กินแล้วหรอกอืม
กินเลยติช่วยแล้วปานนี้
อืม มามามาพี่น้องกินข้าวนำกันก่อน จึงเดินทาง อืม
อ่าอยู่นี่
อืม อืม
อืม อยู่นี่อยู่นี่ อืม
พอ
อืมเอากินกินของกินกับบ่อยากคักยังแน่เด้อ
อืมจำนี่แหละ
บ่
ทำไม
กับอาหารปานใดได้หมู
ใครรู้ทำมามัน
อืม
เอา
มันสิสีหมูว่างอยู่ดอก เอาไปช่วงกล้องไปเลย
อืม มามาฮะ
กินข้าวกินแล้วบ่
กินแล้วบ่
กินอยู่ครับ
นั่งลง บ่อาทิตย์
หืม
เพื่อ
ช่วยช่วยเติบอ่ะ
อืมกลับมาไปพอดีสิบโมงเลยนะกลางหอดของเรา
อืม
เห็นแรกบ่ อืม
มันสี่ชั่วโมงนะ
อืม
อืม
แต่มันแล้วตอนนี้ใครอยู่ดอกเดี๋ยวละเอ้ย
อืม อืม เฮ้ยมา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 
แต่มันกินข้าวสิว่ากันได้ เอกสาร กินข้าวก็บ่อยากคักดอกตอนเช้าโหช่วยมาก
เอาคือกัน
อยู่กับเด็กน้อยนี่ก็ มันมันช่วยบายกินข้าว เดี๋ยวยังไงตอนเที่ยงมันเตรียมขึ้นมา อืม
นั่นก็มัน
เดี๋ยวบ่เจอ
อืม
ไปที่นี่ โอ้ จักนุ่มมากนี่ล่ะยังอยู่ซื้อมาแถวก่อนกัน
อืม มามาเข้าลุงมา
เดี๋ยวคือบ่กินซะ บ้านนั้นหายลูกว่าลูกบ่กินข้าวก่อนจัง
อืม กินนุ่งไม่ต้องกินแล้วมัน
ลุงมาไป
มาแม่แม่กินน้ำกัน
หากินแล้วแม่กินล่ะ
กินแล้วบ่ อืม
ตัวนี้บ่แค่ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่ ลุงเล่นทอดอีกเบาอีก
ล้างทีล้างแม่นเบิดนะจะนั่นก็งานดอกอีก
เอาอีก
ดอกเบี้ย <laughs> เลี้ยงกันแล้วนะ
แต่งานกับงานเนาะ
<laughs> เลี้ยงกันแล้วนะ
รู้ ง่ายสบาย
ตีเขาหลาย ปีหนึ่งเลยสี่ห้าร้อย เจ็ดแปดร้อย
อืม เรียบร้อยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ พี่น้องเอ้ยมีแต่ป้าเตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้ก็ กินข้าวกินน้ำอิ่ม แล้วก็เอาหมักเสเวอร์ขึ้นรถเนาะ นี่ได้หมักเสเวอร์ สองถุง อ่าแล้วก็อันนี้เครื่องหมักบวบหมักอึ ตูเมเพิ่นเอาฝาก พี่น้องเอ้ยกับฟ้าวนี่ ว่าจะมันบ่ทันงานศพพ่อบ่จันเนาะ ฮะบ่เตียงขอตัวเดินทางก่อนจะได้ก็ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะที่ฮักแพงพี่น้องเอ้ย ว่าสิกายเมื่อเลยก็ทางครอบครัวน้องเมงให้มาแวะเอาเครื่องก่อนกับเฮา จะต้องได้แวะทางผ่านเมื่อพอดีนะแวะ ลานให้กินข้าวกินน้ำอีกพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นห่วงลุงยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำว่าซั่น ก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็เมื่อเดินทางไปเจอกันสวรรณเขตบัดนี้พี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮง เบิดสุขุทุกคนจักสิทันหรือบ่ทันเด้อสิฟ้าวสุดๆพี่น้องเอ้ยฟ้าวหลายก็บ่ได้ยันอันตรายเนาะไปเดินทางก่อนอยู่ดีมีแฮงสบายดีเด้อบ๊ายบายไป